สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่ม skin ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม แหมตอนแรกฮะกะจะไลฟ์เล่น ROV แล้วก็รีวิวกิจกรรมเที่ยงคืนตามปกตินะฮะ แต่ว่า ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ กับไอตัว AirPlay ที่มันสะท้อนหน้าจอนะ สรุปว่าตอนนี้ผมแบบเล่นเกมแล้วคือมือถือผมมันลื่น แต่ว่า ไอตัวเกมที่มันที่ทุกคนเห็นนะมันกระตุกนะครับ เออ ก็ ถ้าใครมีวิธีนะว่าแบบว่าแอปไหนมันสะท้อนหน้าจอดีๆอะไรอย่างเงี้ยแนะนำกันได้นะครับ หรือว่าจริงๆผมมี Capture Card อยู่ แต่ว่าด้วยตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วไม่สามารถหาอะไรได้ทันแล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะฮะ เออ ถ้ามันไม่ไหวก็ต้องกลับมาใช้ Capture Card นะดีนะที่ยังขายไม่ออกครับผม รอดไป มาพบกับวงแหวนท้องทะเลฮะ โอ้โห สีบาดตาบาดใจเกินนะฮะ เริ่มต้น สามสิบ คูปองฮะ สะสมปืนฉีดน้ำนะ แลกรางวัลในร้านค้าครับ กิจกรรมอยู่ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ไป เดี๋ยวสุ่มตึงๆให้ดูแน่นอนครับ ต่อไปครับเป็นแพ็คตราอัญเชิญ สกินสุดป๊อป วัดดะวัดดะอะไรนะฮะ โอ้โห มันป๊อปยังไงวะ แกร็กเนี่ย เอลสูเนี่ย ทูเลน ผมเข้าใจว่าไม่มีหมดแล้วนะ ในทุก ไอ ดี ผมมีหมดแล้วนะฮะ แล้วก็มา login กันได้นะครับ อันนี้มา ไปดูกิจกรรมครับ อ่า นี่ skin ที่มันให้นะครับ ก็มีอยู่แล้วจริงๆนะ แต่ว่าผมแนะนำอย่างนี้ ถ้าใครยังไม่มี สอง อันนะครับ จัดแบบ เก้าสิบเก้า นะครับ ประหยัดไปเยอะนะฮะ สอง อันเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ เออ แบบราคาอย่างเงี้ย เออ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ว่ามันลดเหลือร้อยเดียวอะนะครับ กลมๆไป นะครับ ใครที่อยาก แล้วก็ต่อไปขายของครับ ใครที่อยากจะจัดลิงพร้อมกับป้ายประกาศนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คูปองฮะ จัดแล้วยังเหลือคูปองใช้ฮะ ไม่อยากให้เติมมันพอดีนะ เพราะว่า เติมพอดีอ่ะ มันเป็นราคาปลีกด้วยนะครับ มันจะแบบไม่คูลนะ อ่ะ แล้วก็ ใครที่อยากจะจัด skin เปล่าๆครับผม เก้าร้อย เก้าร้อย เอ้ย แปดร้อยเก้าสิบ คูปองนะฮะ ก็จะตรงแพ็คอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทนะ ได้ เก้าร้อยยี่สิบห้า คูปองนะ เออ อันนี้ก็ค่อนข้างพอดีหน่อยนะครับ มาวันนี้ครับ เราไม่มีอะไรมากทุกคนมา
ロは無知ですね。
ดูวงแหวนเวทครับ โห ผมยังขาดเยอะครับผม มา แล้วเราต้องการกี่โทเค็นผมก็อยากรู้ครับผม สิบแปด โทเค็น สบายๆอยู่แล้ว ตึงๆครับ โอ้โห แลกได้เยอะครับ แต่ว่าผมมีตัวทาร่า อะควาริกคาริสมานะครับ แล้วก็ลาวิลมีแล้วนะ นอกนั้นยังไม่มี ไป สุ่มช่ำๆครับ สุ่มจนกว่าจะ
次元の世界よ。
สุ่มมันจนกว่าจะได้ สิบแปด โทเค็นนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้นะว่า rate เท่าไหร่ฮะ ไปครั้งที่หนึ่งครับ ไม่อยากกังอัญเชิญกังหันนะ ถ้าไม่เกลือนะ ถ้าไม่เกลือจนเกินไปฮะ เนี่ย เกมมันกระตุกแบบเนี้ย เออ มันก็เลย cast เกมไม่ได้นะทุกคน เจ็ดครับ โอ้โห สองอันก็สิบสี่ สามอัน โอ้ ยี่สิบเอ็ด สบายครับ สบายแล้ว ดูทรงแล้วสบายครับ ชิวๆไป skin แตกไป เด็กให้เด็กมันรู้ไป อื้อหื เอาแล้วครับเก้านะครับ คุณคุณกาลิน่าคุณทำให้ผมต้องใช้นะฮะเออคุณให้มาสองนี้ผมต้องอัญเชิญนะ เออลองดูไหมล่ะลองลองของกันไหมล่ะ เอออ่าเดี๋ยวเราหมุนพิวๆก่อนไปครับ โอ้โหฝืดว่ะไม่ได้หมุนหลายวันฝืดครับไป แต่ว่ากังหันผมหยุดหมุนฮะไปครับครั้งที่สาม โอ้โห ไม่แย่ครับไม่แย่สิบหกนะครับไปดูเลยว่าหนึ่งร้อยคัมภีร์จะได้เท่าไหร่ เด้งมา โอ้โหขัดใจฮะโอเคได้ท่าเต้นมาหนึ่งอันพร้อมสามโทเค็นนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยคูปองยี่สิบครั้งนะครับได้มาสิบเก้าโทเค็นนะสรุปตรงนี้เลยนะครับว่า ครั้งละไม่ถึงหนึ่งโทเค็นนะครับถ้าคุณอยากได้ ก็หนึ่งร้อยคัมภีร์ครับหนึ่งร้อยคัมภีร์คือราคาเต็มคือหกร้อยคูปองซึ่งแอบแพงเหมือนกันนะครับผมอ่ะผมแนะนำอย่างนี้ skin เนี้ยมันเพิ่งเข้ามาเป็นอะไรที่ล่าสุดแล้วนะครับก็จัดตัวนี้ไปนะ Bubbly Summer นะครับตัวอื่นเนี่ยมันก็แอบวนมาขายบ้างครับไป จัดครับผมเวเลสปาวานครับ
Talk to the whip.
นี่ เป็นไงชุดว่ายน้ำครับผม Bubbly นะฮะบูปับบูปับ Bubbly ครับผม เออตามนั้นฮะเวเลสก็มีชุดว่ายน้ำนะโอเคหมดนะครับกับการรีวิวกิจกรรมนะแต่ว่าเกมมันกระตุก แต่พรุ่งนี้ต้องหา capture card มาลองฮะเพราะว่าแบบเวลาผมรีวิวมันกระตุกแล้วผมก็ขัดใจเหมือนกันนะเออหรือว่าใครมีวิธีแนะนำนะการสะท้อนหน้าจอไม่ให้กระตุกฮะตอนแรกก็ไม่กระตุกอยู่เป็นปีนะฮะเออเนี่ยเพิ่งมาเนี่ยตอนผมอัพ iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะ เฮ้ยเศร้าแป๊บครับผมวันนี้ก็ไปแล้วฮะสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้